เด็กๆรูปบ้านเนี่ยมันมีรูปทรงอะไรบ้างอ่ะ สี่เหลี่ยมอ้าวสี่เหลี่ยม สมองเราเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ แล้วเราไปนั่งเรียนอ่ะเราก็จำอะไรไม่ได้หรอกครับไปลงมือได้ แต่ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติอ่ะมันก็จะจำได้มันก็จะทำให้เด็กอ่ะเรียนรู้ถ้าวัยเนี้ยเขาปลูกฝังเรื่องความรู้ความงามรู้จักศิลปะรู้จักความสวยงามอ่ะไม่ว่าคุณจะไปต่อยอดอะไรมันไปต่อยอดได้หมดเลยครับสิ่งนี้เราเรียกกันว่าพัฒนาการทางศิลปะ ที่มันเกิดขึ้นกับเด็กทุกๆคน ตัวกิจกรรมอันนี้ที่เราออกแบบเราพยายามพูดถึงเรื่อง Creative City เมืองสร้างสรรค์นะครับความสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้กับเด็กๆที่มีวิธีคิดที่โตขึ้นเนาะแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่สร้างสรรค์ในอนาคต เด็กๆสามารถทำบ้านได้หลากหลายหลังเลยที่อยู่ในกระดาษเราก็เลยออกแบบกิจกรรมให้มัน เด็กๆได้มีโอกาสได้มาทำอะไรแบบสนุกๆเนาะโดยเราไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันต้องสวยต้องดีต้องเนี้ยบแต่ว่าเด็กๆได้มีโอกาสได้ทำ วิธีการที่เคยทำอยู่เดิมมันเป็นวิธีการแบบ วาดรูประบายสีอย่างเดียวใช่ไหมฮะแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบหน่อยวาดรูประบายสีก็จริงแต่ก็วาดรูประบายสีอีกแบบอื่นวัสดุอื่นๆมีการเอาปะติดเข้ามาประกอบมีการตัดแปะมีการวาดรูปลงบนวัสดุอื่นที่ไม่ใช่กระดาษอย่างเงี้ยฮะก็คือส่วนหนึ่งก็พยายามทำให้มันแตกต่างจากสิ่งที่มีอยู่เดิมในห้องเรียนทำให้ตัวกิจกรรมมันสนุกมากยิ่งขึ้น
ก็ชอบนะครับ มันสนุกดี
ตัว Art Camp คราวนี้เราออกแบบกิจกรรมทั้งหมด4กิจกรรม อันที่1เราก็ออกแบบเรื่องบ้านก่อนเราจะทำให้เด็กเข้าใจเรื่องเมืองได้ก็ต้องเริ่มจากตัวเองก่อนก็ให้เด็กๆทำบ้านที่เป็นหน้าตาแบบนี้ก็ออกแบบบ้านที่มันไม่เหมือนกันเลย อาจจะมีขนาดมีรูปร่างที่แตกต่างกันเพราะเราอยากให้เห็นว่า ในเมืองเมืองนึงอ่ะมันมีบ้านที่ไม่เหมือนกันหรอกทุกคนก็มีพื้นที่ของตัวเองอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ให้เด็กๆลองออกแบบบ้านของตัวเองดูว่าตัวเองอยากได้บ้านที่มันมีหน้าตาแบบไหนบ้านของเขาที่มันมีความสุขเป็นยังไง นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาจัดเรียงร่วมกันจัดแสดงร่วมกันเพื่อให้มันมีความเป็น วาไรตี้ของเมืองว่าให้เห็นว่าเมืองมันมีมากกว่าบ้านหลังเดียวนะทุกอย่างมันรวมอยู่ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่มีแค่ตัวเองนะแต่คือมันมีคนอื่นด้วยมันไม่ได้แตกต่างแค่สีนะมันแตกต่างกระทั่งรูปแบบ ของบ้านอะไรเงี้ยบ้านที่มันมีความสูงบ้านที่มันมีความกว้างเงี้ยครับเพื่อให้เด็กเข้าใจเรื่องพวกนี้ กิจกรรมที่2ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราให้เด็กๆทดลองใช้วัสดุ มาทำเป็นงานศิลปะ การเอาขวดน้ำพลาสติก มาทดลองใช้ แล้วก็แทนที่จะเอามันมาเปล่าๆเลย มันไม่สวย ก็วาดลวดลายวาดลายการ์ตูนเข้าไปเพื่อพยายามชวนคนมาเอาสิ่งที่มีอยู่มาทดลองใช้ใหม่ แต่แทนที่จะ reuse เลยเปล่าๆนะ มันก็อาจจะดูไม่สวย เราก็เอาให้ทำให้มันสวยก่อนอะทำให้มันอยากใช้ก่อนอะ แล้วก็ก่อนที่จะเอาไปใช้อย่างเงี้ยครับ ก็เอามาทำเนาะ ถ้าเราอยากให้เด็กสร้างสรรค์นะเราต้องเปลี่ยน วิธีการทำงาน เปลี่ยนวิธีคิดเขา เปลี่ยนวัสดุให้เขาได้ทดลองว่าจากกระดาษแบนๆน่ะที่เขาเคยวาดอะลองมาทำบนนี้แล้วมันจะเกิดอะไรบ้าง สัปดาห์ที่3เนาะเราก็ชวนน้องๆที่ชวนน้องศิลปินที่เขาเป็นคนในพื้นที่เนี่ยครับเขาอยู่ประเวศ แล้วตัวเขาเองอ่ะก็มีบ้านที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ในการจัดการขยะ เป็นศิลปินมุสลิม เป็นผู้หญิงมุสลิมที่ใช้ลวดลายอิสลามในการทำงานศิลปะชื่อมาเรียมก็ดังอยู่คนนี้นะฮะ ก็เลี้ยงชีพด้วยศิลปะแล้วตอนนี้ก็มีโปรเจกต์อะไรเยอะมากมาย มีผลงานแสดงเยอะแล้ว แล้วก็มาทำงานกับเด็กกัน เขาก็สนใจเอากล่องนม เพราะว่าเขารู้สึกว่ากล่องนมใกล้ตัวเด็ก เด็กกินนมทุกวันอยู่แล้ว กินแล้วก็ทิ้งกล่องไปอะไรเงี้ยครับ ก็เอากล่องมาทำเป็นงาน แล้วก็ออกแบบมาเป็นลายอิสลาม แล้วก็มาทำกิจกรรมด้วยกัน ก็จะมีหลากหลายเนาะ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เด็กเห็นว่ามันสามารถเอาสิ่งที่เรียกว่าขยะเนี่ยสำหรับหลายๆคนเนี่ยมันเอามาสร้างเป็นชิ้นงานขึ้นมาได้ อย่างวันนี้เราก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะ อย่างน้องสองคนพี่น้องแล้วนะฮะ ก็บอกเราบอกว่าเดี๋ยวให้ทำเมือง ถ้าเป็นกลุ่มอื่นเขาก็จะออกแบบบ้านก่อน แต่นั้นเขาวางผังก่อนเลยว่าเขาจะเอาอะไรไว้ตรงไหน เหมือนเขาก็เรียนรู้ที่จะวางโครงสร้างวางผังออกแบบ เขามี sense เขามี sense ที่จะทำตรงนี้ ซึ่งมันเป็น essential ที่บางทีมันสอนในห้องเรียนไม่ได้ มันสอนด้วยวิชาอื่นๆไม่ได้ มันก็อาศัยศิลปะเป็นตัวสอน ผมให้ความสำคัญกับการที่เด็กได้ใช้มือ กับวัสดุจริง วัสดุจริงหมายใช่มือกับสี มือกับดินสอ มือกับดิน เพราะว่าร่างกายเด็กอะครับกับสมองมันเชื่อมโยงกันด้วยมือเนาะ มันปลูกฝังวิธีคิด มันปลูกฝังกระบวนการคิดผ่านการใช้มือหมดเลย
นี่มันไม่ใช่ตอนกลางวันแล้วเนี่ย ตอนกลางคืนแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นพระจันทร์ให้เอาไหม ระบายสีพระอาทิตย์กับสีเหลืองเป็นพระจันทร์
การใช้เทคโนโลยีไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าเราจัดการให้มันถูกต้องโดยการที่ก็ต้องแบ่งกันให้ดีว่าจะเลือกใช้อะไรมากกว่ากัน สำหรับผมมองว่าเด็กวัยนี้ อย่าเพิ่งใช้เทคโนโลยีมากนะ ก็ให้มันมีสัดส่วนที่เหมาะสม ร่างกายเขาว่าธรรมชาติเขาต้องใช้ร่างกายอ่ะ เขาต้องเล่น เขาต้อง ใช้มือปั้นดินต้องเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะทำให้เขาว่าได้ใช้ร่างกายอย่างเต็มที่แล้วมันจะทำให้เขาสุขภาพมันดีอ่ะแล้วมันจัดการเรื่องปัญหาเรื่อง mental health ด้วยนะครับ <laughs> เรื่องสุขภาพจิตกิจกรรมศิลปะเนี่ยมันได้หลากหลายวิธีกระบวนการมากถ้าเป็นในวัยเด็กเราบอกเลยเด็กได้ฝึกเรื่องกล้ามเนื้อมือฝึกร่างกายไปกับการทำงานสมองควรจะทำงานเต็มที่มาก มนุษย์เราเติบโตมาจากการเรียนรู้ด้วยร่างกายนะครับไม่ใช่การนั่งอยู่กับที่ในตัวกิจกรรมของเราครับเราจะมีทั้งกิจกรรมที่ทำคนเดียว กับกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่มหรือทำเป็นคู่ หลากหลายเพื่อให้เด็กเข้าใจว่าวันหนึ่งเขาต้องทำงานร่วมกับคนอื่นให้ได้ ทำคนเดียวสวยคนเดียวก็จริงแต่ถ้าวันหนึ่งเราต้องเอาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสวยแล้วไปทำกับคนอื่นอ่ะ เขาอาจจะไม่สวยเหมือนเรากันแล้วนะ แล้วเขาต้องมีวิธีการในการที่จะต้องคุยกัน แลกเปลี่ยนกันเพื่อให้ทำให้งานออกมาสำเร็จได้ต้องมีสิ่งที่เราอยากให้มันสวยต้องมีสิ่งที่อยากเพื่อนให้สวยอยู่ในชิ้นงานเรา
ใช่ มันเป็น logic ใหม่
มันเป็น logic ใหม่ที่รถสามารถวิ่งบนสายรุ้งได้ อย่าพยายามทำให้เด็กทุกคนเป็นศิลปินครับเพราะว่าทุกคนไม่เหมือนกันแต่เด็กจะมีความสุขกับการได้เห็นงานศิลปะเด็กจะมีความสุขกับการได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งอันนั้นอ่ะเป็นใจความสำคัญเลยสำหรับการสอนศิลปะ